ล้วงใจคนรักของคุณ สำหรับคนที่มีคนรัก มีคนคุย คนที่กำลังคบกำลังคุยกับใครอยู่ตอนนี้ ถ้าคุณอยากจะล้วงใจของเขาแล้วก็คลิปนี้เป็นของคุณ นึกถึงเขาคนนั้นของคุณ แล้วเรามาฟังคำทำนายนี้พร้อมกัน คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาค่ะ และเราไปฟังคำทำนายนี้พร้อมกัน พลังงานก่อนเลย Five of Coin ชาวราศีธาตุดิน พฤษภกันมังกร Two of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู นี่คือไพ่ของคู่รักนะคะ คนที่มีทัศนคติไปในทางเดียวกัน The Hierophant ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตามด้วยไพ่ Ace of Wands นะคะแบบไม้เท้า การพัฒนาความสัมพันธ์การ growing grow up นะคะ อีกหนึ่งใบก็คือเป็นไพ่ Six of Coins นะคะหรือว่า Six of Pentacles นะคะหกเหรียญนั่นเองนะคะ การเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ The Lover โอ้ยหวาน หวานเหลือเกิน แค่นี้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะ The Lover นะคะ The Star เข้ามานะคะ พลังงานนะ ถ้าทั้ง The Star กับ The Lover ขึ้นมาแล้วก็หกเหรียญมาด้วยแล้วก็เป็นไพ่ของพลังงาน Twin Flame นะคะ น่าจะเป็นเรื่องของ Twin Flame แล้วคราวนี้นะคะ Temperance ค่ะ การปรับปรุงนะคะ การเปลี่ยนแปลงการ balance นะคะ Page of Swords นะคะ ชาวราศีธาตุลมนะคะ ชาวราศีธาตุลมนะ ตามด้วยไพ่ The Empress ค่ะ โอ้นะ อืมไพ่ปิดท้ายสำรับนะคะ เป็นไพ่ Four of Coins นะคือสี่ถ้วยความคิดถึงนั่นเองนะคะมาล้วงใจคนรักของคุณกันนะคะ อืมพลังงานออกมาค่อนข้างดีมากๆนะคะ เป็นชาวราศีธาตุดินค่ะ ชาวราศีธาตุไฟนะคะ ที่ชัดเจนมากและชาวราศีธาตุลมนะคะ ก็ <coughs> สำหรับพลังงานหรือไพ่แรนดอมครั้งนี้นะคะ มีพลังงาน Twin Flame ขึ้นมานะคะ The, The Lover นะ The Star แล้วก็เป็น Six of Pentacles นะคะ ถ้าเกิดว่าไพ่ชุดเข้ามาเป็นอย่างนี้ มักจะหมายถึงพลังงาน Twin Flame นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับคู่รัก Twin Flame นะคะ อาจจะมีข้อความถึงชาว Twin Flame ทั้งหลายนะคะสำหรับคู่ twin นะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นใบแรกคือไพ่ห้าเหรียญ ถ้าล้วงใจแล้วก็แอบมีน้อยใจคุณละนะเขาแอบมีน้อยใจคุณบ้างแล้วล่ะนะห้าเหรียญคือความน้อยเนื้อต่ำใจเขาแอบน้อยใจคุณน้อยใจอะไรอะนะคะเป็น Page of Swords ค่ะคำพูดประชดประชัน ความ หึงหวง หรือความหวาดระแวง หรือความจ้องกระจับผิดนะจนเขาน้อยใจคุณนะตอนนี้เกิดความน้อยใจขึ้นมานะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้คุณมีปัญหาความรักความสัมพันธ์นะคุณเขาน้อยใจคุณอยู่นะ คิดถึงคุณมากด้วยนะเขาคิดถึงคุณมากๆด้วย และไพ่ข้างเคียงนะคะ King of Cups นะคะคนคนนี้นะคะเป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็อ่อนโยนมากๆเขาปรารถนาความอบอุ่นและอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ Ten of Cups โอ้โหไพ่ขึ้นมาสวยงามมากนะคะ Ten of Cups นะคะเป็นไพ่ของความรักอย่างแท้จริงขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับชาว ใครที่ผ่านพบมาเจอคลิปนี้นะคะ ความรักของคุณเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ perfect มากๆเลย ตอนนี้แล้วก็บอกเลยว่า เขาน้อยใจค่ะระวังนะคะระวังคำพูดที่ประชดประชันหรือคอยจับผิดเขาเขามีความรู้สึกว่าเขาแอบน้อยใจคุณเพราะอะไรทำไมเขาถึงน้อยใจ ที่เขาน้อยใจเพราะว่าเขารักคุณมากๆเลยนะคะ เขารักคุณมากๆเลย คุณคือคนรักที่เขารู้สึกผูกพันนะรู้สึกผูกพันเป็นคนรักที่น่าจะเป็นคนที่ผูกด้ายแดงต่อกันมานะคะเขามีความรู้สึกว่าผูกพันกับคุณมากๆคุณคือคนที่ใช่ทุกอย่างและทัศนคติในการคิดการมองในเรื่องใดก็ตามมีความตรงกันเหมือนกันทำให้เขารู้สึกวางใจในตัวคุณและเขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนรักที่เขาได้รับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคือคนที่เขาได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพรที่เขาได้รับจากความดีที่เขาได้ทำมา เขารู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะรู้สึกแบบดีมากๆนะคะ แล้วก็นะ ในความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะด้วยความที่อาจจะเป็นคนคิดถึงคิดถึงเขาเขาเป็นคนขี้เหงานะคิดถึงคุณนะการเป็นคิงถือถ้วยนะคะจึงทำให้เขาเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนมากๆเขาชอบคุณตรงความเป็น The Empress ของคุณ คุณเองก็เป็นคนที่มีจิตใจที่อบอ้อมอารีใจดีนะใจดีมากๆแล้วก็อบอุ่นอ่อนโยนมากๆกับเขาเช่นเดียวกันนะคะอบอุ่นอ่อนโยนมากๆเลยกับเขาเช่นเดียวกัน คุณกับเขานะคะเป็นไพ่ Six of Pentacles หรือ Six of Coins นะคะการเติมเต็มซึ่งกันและกัน เป็นอะไรที่ต่างฝ่ายต่างมีในสิ่งที่ขาดไปของกันและกันนะคะการพัฒนาความสัมพันธ์มีแต่จะดีขึ้นเรื่อยๆขอให้คุณกับเขานะคะ ค่อยๆปรับความเข้าใจนะถ้าหากว่ามีอะไรจะไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ Temperance นะคะขอให้คุณรักษาความสมดุลเอาไว้ รักษาความรู้สึกที่มีต่อกันเอาไว้ความรักที่ดีอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นได้บ่อยๆนะคะ The Lover นะคะ The Star บ่งบอกถึงการที่คุณกับเขานะคะเป็นคู่มิตรที่มีคำอธิษฐานอ้อนวอนร้องขอต่อกันมาเพื่อจะพบเจอกันอีกเพื่อจะมาเติมเต็มซึ่งกันและกันคุณกับเขาอาจจะมาเจอกันในวันที่ต่างคนต่างบกพร่องไปแล้วนะเขาอาจจะเป็นคนที่น้อยใจนิดๆนะแล้วก็อาจจะมีคำพูดประชดประชันบ่อยๆได้เหมือนกันคุณกับเขานะคะอาจจะรู้สึกคล้ายๆกันทั้งคู่เลยอาจจะรู้สึก ประชดประชันกันหรือว่ามีการจับผิดกันมีการแอบน้อยใจกันแล้วก็แต่ก็มีความคิดถึงให้กันมากๆด้วยระวังตรงนี้นะคะระวังตรงนี้ขอให้คุณจงมั่นใจในความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีความรักความเข้าใจที่คุณมีให้กันนะคะความเข้าใจอย่างสองไม้เท้าความรักอย่าง The Lover นะคะ แล้วก็การเป็นคนที่ตรงที่ใช่นะของอย่าง The Star นะ ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆแล้วก็ไม่ได้ง่ายๆเลยที่มันจะเกิดขึ้นขอให้คุณจงเชื่อมั่นในพลังงานความรักของคุณ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะภายเนี้ยมีโอกาสที่เป็นคู่ twin flame สูงมากเรียกว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาการได้พบเจอกันของคู่ twin flame สำหรับใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้นะคนรักของคุณมีแนวโน้มที่จะเป็นคู่ twin flame สูงมากๆค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รักเชื่อมั่นในพลังงานความรักอ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ
บางทีเราเจอความเสียใจ โชคชะตายังคอยช่วย อ้อมกอดนั้นให้กำลังใจ พาให้เราก้าวเดินไป ในวันดีหรือวันร้ายโชคชะตายังอยู่ใกล้ที่มองเห็นในเส้นสายคือเรื่องราวแห่งความเป็นจริง